เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้ใบกระท่อมนั้นสามารถซื้อขายกันได้แบบไม่ผิดกฎหมาย เรามักจะเห็นว่าเวลาขับรถไปตามท้องถนนมักจะมีคนเขียนป้ายขายค่ะ ใบกระท่อมกิโลละ ห้าร้อยหกร้อย บาทบ้าง ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลคุณผู้ชมคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังขายไม่ได้ คือน้ำท่อมหรือว่าน้ำใบกระท่อมนะคะที่ขายแล้วผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ ตั้งกันเป็นขวดๆนั่นนะคะ เห็นไหมคะที่ตั้งกันเป็นขวดๆนี่คือน้ำท่อมหรือเรียกว่าน้ำใบกระท่อมค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าริมถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ก่อนถึงอำเภอหลังสวน มีพ่อค้าแม่ค้าได้ตั้งจุดจำหน่ายขายน้ำกระท่อมจำนวนมากค่ะ ทั้งที่กฎหมายยังอนุญาตให้เฉพาะกินและก็ขายใบสดเท่านั้น รวมถึงการขายเมล็ดพันธุ์เท่านั้นด้วย จากการตระเวนดูค่ะ พบว่ามีหลายร้านเลยค่ะ โดยบางร้านเนี่ยทำป้ายระบุข้อความด้วยนะคะว่ามีน้ำกระท่อมดิบขายพร้อมกับระบุราคาตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อขวดค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของขวดที่มีการบรรจุด้วย จากการสอบถามแม่ค้าก็ไปรู้ว่าร้านน่ะตั้งใจขายแบบนี้ แล้วก็เชื่อว่าไม่ผิดกฎหมายค่ะ
และและจริงๆนี่ในเอ่อต้มต้มน้ำเนี่ยผิดกฎหมายไหมที่เขาบอก
ไม่ผิด
ไม่ผิดใช่ไหมเขาบอกไม่ผิดใช่ไหม
ถ้าต้มน้ำมันไม่ผิดแล้วมันเป็นสมุนไพรเราไม่ได้ผสมอะไรเลย
อ่า อ๋อไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหมอ๋อ
จ้าใบต้มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
จ้า
ถึงไอ้นั่นขวดเท่าไหร่ที่เราขาย
ขวดเล็ก
ห้าหกสิบบาทแค่นี้
ขวดขวดเล็กห้าสิบบาทขวดใหญ่ร้อยหนึ่ง
จ้า
แล้วยาแก้ไอเอ้ยไม่ใช่ยาแก้ไอ
ไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่อะ
ไอ้น้ำน้ำ
น้ำหวาน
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 เออ
อ๋อ
จกเจ็ดสิบบาทแค่นั้น
คือแม่ค้าเขาเชื่อว่ามันไม่ผิดกฎหมายนะคะ แม่ค้าเขายังบอกด้วยนะคะว่าใบกระท่อมจากสวนของชาวบ้านเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองชนิดค่ะ ก็คือใบกระท่อมแบบเคี้ยวได้เลย ก็คือเคี้ยวสด จะมีราคาสูงนะคะ กิโลกรัมละ สามร้อย บาท นำมาขายในราคา ห้าร้อย บาท ได้กำไร สองร้อย บาทค่ะ ส่วนใบกระท่อมแบบนำมาต้มค่ะ จะซื้อมาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท และก็นำมาต้มอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะนำไปแบ่งขายตามปริมาณของแต่ละขวดที่บรรจุก็คือ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีน้ำอัดลมแล้วก็น้ำหวานสูตรเข้มข้นเอาไว้ด้วย เอาไว้ทำไม แม่ค้าเขาบอกว่าเอาไว้บริการสำหรับลูกค้าที่กินน้ำกระท่อมแบบดิบไม่ได้เลย คืออยากจะทดลองกิน ก็จะต้องมีการซื้อไปผสมคล้ายๆกับสูตร สี่คูณร้อย แต่ละวันค่ะจะมีรายได้จากการขายใบกระท่อม แล้วก็น้ำใบกระท่อมดิบเนี่ยตกอยู่วันละประมาณ หนึ่งถึงสองพัน บาทนะคะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะว่าการกระทำดังกล่าวนั้นย้ำอีกครั้งว่าผิดกฎหมายค่ะเพราะว่าการต้มแบบแบ่งบรรจุใส่ขวดโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นจะมีความผิดตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด ค่ะ โดยนายวิชัยชัยมงคลนะคะเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดปปสค่ะท่านสรุปเอาไว้ดังนี้ค่ะก็คือ หนึ่ง ปลูกซื้อขายต้นกระท่อมได้โดยไม่ผิดกฎหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สอง ค่ะการขายใบสดลำต้นเมล็ดทำได้หมดไม่ผิดกฎหมายค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับกรณีที่ต้มน้ำกระท่อมดื่มเองนี่หรือแจกจ่ายกันโดยไม่มีลักษณะเชิงพาณิชย์สามารถทำได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนกรณีต้มน้ำกระท่อมเพื่อขายยังติดข้อห้ามตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ออกตามพรบอาหารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับว่าด้วยเรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายโดยระบุบัญชีแนบท้ายไว้หลายรายการและกระท่อมสารสกัดก็เป็นหนึ่งในบัญชีแนบท้ายรายการที่ ห้าสิบสอง ก็ยังถูกจำกัดห้ามผลิตนำเข้าหรือว่าจำหน่ายอยู่นะครับดังนั้นโดยสรุปครับว่าการต้มน้ำกระท่อมขายเองตามท้องถนนเลยยังทำไม่ได้นะครับสรุปนะวันนี้น้ำกระท่อมนั้นต้มกินเองอันนี้ทำได้แต่ยังขายเชิงพาณิชย์ไม่ได้เพราะว่าขัดระเบียบสาธารณสุขนั่นเองนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับยังไม่สามารถขายได้และอีกอันหนึ่งที่ยังไม่สามารถทำได้ก็คือปลูกกัญชาเองนะฮะแม้ว่าจะดึงออกจากบัญชียาเสพติดไปแล้วแต่ว่ายังไม่อนุญาตคือยังไม่ประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ ครับ